เป็นโรงงานผลิตขวดน้ำพลาสติกที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลเลยอุบลเวลแพ็คแห่งนี้ที่นี่เขามีครบวงจรจริงๆณปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์ที่อยู่ภายใต้การผลิตของเราเนี่ยประมาณกี่แบรนด์ที่อุบลครับ
ปีนี้ปีที่ 11 ครับ โอ้โห ผมว่า 200-300 แบรนด์ปีหนึ่งก็ตอนนี้ก็ประมาณ 60 ล้านอะไรนะ
ขายขวดเท่าไหร่เนี่ย
ขายขวดใบละบาทกว่าปีหนึ่งก็ประมาณ30
ใบ
กว่าล้านใบ
ความช่วยเหลือของภาครัฐและกันอย่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีส่วนมาช่วยพัฒนาในการผลิตของเราอย่างไรบ้างครับ
ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ทางกรมเองเนี่ยแต่ละปีก็จะมีโปรแกรมหลากหลายขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด้านไหนจากโครงการล่าสุดที่ผมขอความช่วยเหลือจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยโครงการล่าสุดก็คือ
อือฮึ ครับ อืม
Machine Monitoring ก็คือการดูเครื่องจักร Real Time ต้นทุนเราควบคุมได้ลดลงได้ถ้าได้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยให้คำปรึกษาปัญหาด้านอื่นๆเนี่ยมันก็เหมือนว่าเราก็ศึกด้านนี้ก็มีคนช่วยแล้วทำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม มีคน อืม